สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตต้นหอมอยู่หน้าบ้านจ้ะ ปลูกไว้ได้เดือนหนึ่งแล้ว เริ่มงามแล้วพี่น้อง สำหรับผู้ที่อยากได้หอมเลยก็ถ่าก่อนเด้อจ้ะเด้อ กำลังพยายามขยายไว้ อายุเดือนหนึ่งก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะ เพราะว่าสภาพดินมันก็บ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้ข้างทาง อยู่ในสวนปลูกหยังบ่ได้เลยจ้ะ ฝนมันตกคักหลายน้ำท่วม รากเน่าพี่น้อง ต้องเอาออกมาย้ายมาปลูกจั่งซี้จ้ะ ก็ปลูกใส่กระถางไว้นำแหน่จ้ะนะ ขยายไว้ สวนผักหน้าบ้าน เก็บกินเบิดกะหว่านใหม่จ้ะ หว่านเสริมๆกันไปเรื่อย มีบักหุ่งมาเกิดในกระถางนี่ต้นหนึ่ง บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังพี่น้อง ก็สิบ่ลกออกดอกจ้ะ สิเอาไว้นี่เลยให้เพิ่นเป็นหน่วยอยู่ในนี้เลย แต่ว่าต้นหอมสิลกออก หาหม้องปลูกหม้องขยายไว้อีกจ้ะ ขออภัยเสียงรถเด้อพี่น้องเด้อ ผักกวางตุ้งพันดอก ออกดอกแล้วจ้ะ เก็บกินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งนั้นต่อ ผักขะแยงนี่งามกว่าหมู่เลยพี่น้อง ใส่ต้มกบพอดีเลยจ้ะ กบก็ใหญ่แล้วได้กินแล้วจ้ะ กบก็ได้ ต้มกบ ใส่ผักขะแยง ใส่บักขามน้อยพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นต้นหอมคือกัน ขยายไว้ หอมเลย นี่สิว่าเป็นผักชีลาวจ้ะ บ่ทันเกิดดอกพี่น้อง เอาผักกวางตุ้งออก เอาผักชีลาวใส่ สิบ่ซ้ำพืชแบบเก่าเด้อจ้ะ เพราะว่ามันมีเพลี้ยมีโรค ปลูกในพื้นดินหม้องเก่า แต่ว่าเปลี่ยนเป็นผักแบบใหม่เนาะจ้ะ เพื่อป้องกันการสะสมโรค เชื้อโรค เกิดโรค ผักชีลาวที่พ่อใหญ่ไส้เฮ็ดคลิป หว่านกับพ่อใหญ่ไส้จ้ะพี่น้อง มันเปื่อย พายุมา เหลือห่างๆก็เลย ซื้อในมาหว่านใหม่ทางนี้ นี่ก็ต้นหอมปลูกใหม่จ้ะ ไปเลาะหาทางใดก็บ่มีพี่น้อง หายากแฮงสำหรับพันธุ์หอมเลย มาเบิ่งทางนี้ต่อจ้ะ ทางนี้สิเป็น ผัก โอ้หมากอันนั้นพี่น้องมะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังออกดอกแล้ว มะเขือเทศใส่ตำบักหุ่งเฮา นี่จ้ะ ปลูกใส่กระถาง กระถางละต้นสองต้น ก็เด็ดใบให้เพิ่นเรื่อยๆจ้ะ แต่งใบออก มะเขือเทศ สุกหน่วยหนึ่งก็เลยเอามาหว่าน นี่จ้ะ ยังมี เหลืออยู่ ผักขะแยงหลายคัก ก็มีแต่ ลูกค้าจ้ะ เพิ่นมาซื้อของนำก็เพิ่นก็เก็บกินซอยกันพี่น้อง นี่ตัวปลูกใส่กระถางสำหรับหอมเลย นี่สิเป็นผัก ตังซาย ใหญ่เลยจ้ะ เอาเหน็บไว้ตั้งแต่น้อยๆพุ่นเบี้ยน้อยๆพุ่น อันนี้สิเป็นต้นผักกวางตุ้ง ที่เด็ดยอดเด็ดใบมันกินก็ลกออก ก็มาไว้จั่งซี้ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยจ้ะ ต่อ นี่ผัก อันนี้งามพี่น้อง ผักตังซาย ราคาดีจ้ะช่วงนี้ 5 บาทได้น้อยๆหนึ่ง ได้สองก้าน นี่สิเป็นใบอิหยังล่ะพี่น้อง ผักอิหยังน้อ จำ ชื่อภาษากลางจั่งใดล่ะพี่น้องคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อ บ้านข้อยเอิ้นผักนอก ได้มานำป้าเต้ยจ้ะ พันธุ์มัน เอาไปปลูกในสวนหญ้าท่วม บ่ได้กินก็เลยเอามาใส่กระถางไว้พี่น้องนี่ สามกระถาง เวลากินก็ เด็ดใบมันกินจ้ะ กินกับลาบ กับตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว แซ่บคัก ปลูกไว้สามกระถางก็พอจ้ะพี่น้อง สำหรับอันนี้ นี่เด็ดกินตลอด ผักหนอกใหญ่ นี่สิเป็นผักแป้นจ้ะ ผักแป้นกะมันก็เป็นสมุนไพรจ้ะม่วนนี่ กินผักให้เป็นยาพี่น้อง ปลูกไว้ ก็กินของ เฮาปลูกเองนี่แหละปลอดสารดีจ้ะ ทางนี้สิเป็นดอกไม้ อันนี้ออกดอกเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ วันที่16โอ้วันที่1ไหมล่ะ <laughs> ว่าวันที่ก็บ่ถูกเนาะ มื้อเลขออกเด้อพี่น้องเสี่ยงดวงเด้อ19กีบจ้ะ เคยนับมันออกดอกบัดใดมันก็ถูกเลขบัดนั้นเนาะ พี่น้องเฮาลองเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อ1991จ้ะ งวดวันที่1นี่ล่ะ ผู้ใดมักเสี่ยงดวง การลงทุนมีความเสี่ยงพี่น้อง เพิ่นให้โชคจ้ะต้นอันนี้ ต้นชื่อมันจั่งใดดอกพี่น้องก็เอิ้นแต่ว่าขอดเนาะจ้ะ ถ้ามันขอดนี่ก็แสดงว่า เฮาสิหาเงินหาคำได้ง่ายเพิ่นว่า นี่มันคายออกเบิดพี่น้องใช้เงินหลายโพด เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ต่อ เบิ่ง โดยรวมเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกให้มันมีครบทุกอย่างจ้ะกินหยังก็ปลูกอันนั้นล่ะ ต้นหอมก็เพิ่งเอาขี้ไก่ขี้หมูมาใส่ให้ มีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะจ้ะ ต้องเพิ่มปุ๋ยให้เพิ่นเรื่อยๆปลูกหยังก็ได้พี่น้องคันซั้นก็สิบ่งาม อันนี้สิเป็นโหระพาจ้ะ พอได้กินกับนึ่งลูกชิ้นมักกินลูกชิ้น ตัวนี้ที่เฮ็ดคลิปปลูกให้เบิ่งรอบก่อนนี่งามเลยพี่น้อง เหลืออยู่จ้ะ เอาจักขีด ลูกค้ามาซื้อหวกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมมาอัปเดตสวนหน้าบ้านให้เบิ่งแล้วก็ ผู้ใดมักเสี่ยงดวงก็ซื้อในเด้อจ้าเด้อ1991จ้ะมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า